สวัสดีครับนักศึกษาครับ ก็ ยินดีนะครับที่ได้มาบรรยาย กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง1นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ก็จะ ไม่มากเพราะว่า วิแพ่งนี่เราแบ่งเป็น2ภาค เราก็มาเรียนเฉพาะภาคหนึ่ง สำหรับตำราที่นักศึกษาจะต้องมี ก็จะต้องมีตัวประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง นะครับ ก็ เล่มนี้นะครับ อาจจะสำนักพิมพ์ไหนก็ได้นะครับ เป็นประมวล เพราะว่าเราต้อง อ้างถึงประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ตลอดการบรรยายนะครับ ส่วนคำอธิบาย เนื่องจากอาจารย์ไม่ได้เขียนตำราไว้ ก็อาศัยอ้างอิงของ ตำราของ ผู้ใหญ่ที่ท่านเขียนบรรยายไว้มีพิมพ์ขาย เล่มแรกก็อาจจะเป็นของ ท่านอาจารย์ไพโรจน์วายุภาพนะครับ ท่านก็เคย ดำรงตำแหน่งอดีตประธานศาลฎีกานะครับ ก็เขียน คำอธิบาย ประมวลกฎหมายวินาความแพ่งไว้หลายเล่ม นะครับ แต่เนื่องจากเราเรียนแค่วิแพ่งหนึ่ง ก็ลองดูเล่มนี้ก่อนนะครับ อาจารย์ ไพโรจน์วายุภาพนะครับ ก็ยังมีอีก หลายอาจารย์นะครับ ก็นักศึกษาก็เลือก เอาตามความพอใจ นะครับ ต้องซื้อมาอ่าน เพื่อประกอบคำบรรยาย ทีนี้สำหรับ การบรรยายของอาจารย์ก็จะเป็นการบรรยาย เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจ หลักเกณฑ์ ใน กฎหมายวิธีความแพ่งหนึ่งเนี่ยว่า เขาโครงมันมีอย่างไรบ้าง รายละเอียดก็อาจจะ พูดถึงบ้าง แต่ก็จะไม่เจาะลึกหมายถึงอย่างสมมติมีฎีกา ประกอบมาตรานี้หรือในปัญหานี้เยอะเราก็อาจจะพูดสักตัวอย่างฎีกาสองฎีกา นะครับ เพราะว่าถ้าพูดหมดก็ เวลาที่จะบรรยายก็คงจะไม่พอ ตามหลักสูตร ตามหลักสูตรของที่คณะกำหนดไว้ ทีนี้สำหรับท่านที่มีเวลาน้อย ก็พยายามฟังคำ บรรยาย ให้ได้ ทุกครั้ง นะครับ สำหรับภาคพิเศษก็7ครั้ง ภาคปกติก็13 14ครั้งมั้งฮะจำไม่ได้ แล้วก็ การบรรยายเมื่อ ใกล้ๆจะสอบแล้วครั้งสุดท้ายหรือก่อนครั้งสุดท้ายสักครั้งสองครั้ง ก็อาจจะมาสรุปทบทวน นะครับ เพราะว่าถ้าไม่สรุปแล้วก็ยากมากวิชานี้นะครับ เราลองมาดู หลักเกณฑ์หรือเค้าโครงเนื้อหาก่อนนะครับ ประมวลกฎหมายวินิจนาความแพ่ง ก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ ภาค1นะครับ ตั้งแต่มาตรา1เป็นบทวิเคราะห์ศัพท์ อันนี้เราก็คงต้องพูดถึงว่า คือในกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ย เขาก็จะมีคำวิเคราะห์ศัพท์หมายความว่าถ้าพูดถึงคำนี้หมายความว่ายังไงบ้าง เพื่อจะได้ไม่ต้องเอาไป เขียนไว้ในมาตรานั้นๆยืดยาว ก็จะ เขียนสั้นๆแล้วก็ให้มาขยายความตาม เขาเรียกบทวิเคราะห์ศัพท์ จากนั้นเราก็จะศึกษา ศาลนะครับ ศาล ในที่นี้คงหมายถึงศาลยุติธรรม ไม่ได้หมายถึงศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองศาลทหาร นะครับอันนั้นก็จะเป็นวิชาเฉพาะแต่ละอันไป ที่ปัจจุบันนี้เราต้องพูดถึงเพราะว่า ประเทศไทยมีระบบศาล เยอะเหลือเกินนะครับ จริงๆก็เรียกศาลคู่นะแต่ยังบางประเทศก็มีศาลเดียวศาลยุติธรรม ก็ให้ศาลฎีกาเป็นศาลสูงสุดแต่ว่าประเทศเราก็เดินมาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็มีทั้งศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองศาลยุติธรรม นักศึกษาก็ แล้วแต่ว่าจะ ศึกษากันต่อไปแต่สำหรับวิชานี้ ก็จะหมายถึงศาลยุติธรรม นะครับ ในเรื่องศาลก็จะพูดถึง เขตอำนาจศาล นะครับ การคัดค้านผู้พิพากษา อำนาจและหน้าที่ของศาล นะครับ การนั่งพิจารณา รายงานสำนวนความคู่ความ การยื่นการส่งคำคู่ความและเอกสารอันนี้หมายถึงตามเนื้อหาที่เขากำหนดให้บรรยายนะครับ ก็ไปตั้งแต่มาตรา1จนถึงมาตรา83อัฏฐะ อันนี้ก็จบตรงนี้ก่อน ก็จะเป็นเรื่องขึ้นพยาน พยานนี่เราไม่เรียนนะครับข้ามไป พยานก็จะบัญญัติไว้อยู่ในลักษณะ5ตั้งแต่มาตรา84ถึง130อันนี้ไม่อยู่ในหลักสูตรของวิแพ่ง1ก็จะเป็น วิชาพยานโดยเฉพาะ เป็นวิชาใหญ่วิชาหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นเราก็จะศึกษามาตรา1ถึง83แล้วก็ข้ามมา ที่มาตรา131นะครับ ว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่ง นะ ก็เรื่องการชี้ขาดตัดสินคดี นะครับ ข้อความและ คำพิพากษาผลแห่งคำพิพากษาหรือคำสั่ง ค่าฤชาธรรมเนียมอะไรต่างๆเหล่านั้น ตั้งแต่131เรื่อยขึ้นไปจนถึง ไปจบเอา ตามหลักสูตรเราเนี่ย คือมาตรา209มาตรา1ถึง83ชุดแรก ชุดที่2 131ถึง209ตั้งแต่131นั่นก็จะเป็นเรื่องคำพิพากษาที่เราพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาภาค2วิธีพิจารณาในศาลชั้นต้น ก็เริ่มลึกเข้าไปแล้วว่า ศาลเขาพิจารณาอย่างไรนะครับ ก็แยกออกเป็น วิธีพิจารณาวิสามัญ วิธีคดีมโนสาเล่ แล้วก็พิจารณาโดยการขาดนัด ยิ่งเขาไม่การขาดนัดพิจารณาก็จะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ วิธีที่จะสอบผ่าน วิแพ่งหนึ่งนะครับ ข้อแรกที่จะขอแนะนำตั้งแต่ชั่วโมงแรกนี่ก็คือ1ต้องมีตัว บท หรือเราเรียกว่าประมวลกฎหมาย อยู่ในมือ นะครับ แล้วก็พลิกอ่านไปตามที่ เวลาอาจารย์บรรยายถึงมาตราไหนก็ลองพลิกดูอ่านดู กลับไปก็ทบทวน ก็อาจจะอ่านแล้วยังไม่ประติดประต่อ ก็ไม่เป็นไรอาจารย์จะพยายามบรรยายให้เห็นเค้าโครงของวิธีพิจารณาความแพ่งให้ได้นะ ให้นักศึกษาเข้าใจว่าเอ้ยมันอะไรกัน มันคืออะไร วิธีพิจารณาคดีแพ่งนะครับ เพราะว่า เมื่อจบแล้วก็เนี่ยจะใช้ ไปทำมาหากินได้เยอะ จะไปประกอบเป็น วิชาชีพเป็นทนายความ หรือถ้า ต้องการจะรับราชการก็ ไปสอบเน นะครับไปเรียนเนอีกปีหนึ่ง ก็ละเอียดขึ้นแล้วก็ ไปสอบเป็นพนักงานอัยการเขาเรียกอัยการผู้ช่วยนะ คือตอนแรกยังไม่ได้เป็นอัยการหรอกเขาเรียกเป็นแค่ผู้ช่วย อัยการผู้ช่วยก็ต้องไปอบรมสอบได้ก็ไปอบรมปีนึงอะไรทำนองนั้น นะครับ หรืออยากเป็นผู้พิพากษา ก็ต้องไปสอบเนอีกต้องได้เนก่อนนะครับ คือก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นว่าเราต้องจบนิติศาสตร์บัณฑิต จบเนติบัณฑิต นะครับ แล้วก็จะต้องถ้าเป็นทนายความต้องว่าความกี่เรื่อง หรือถ้าไม่ได้เป็นทนายความไปเป็นนิติกร ในหน่วยราชการก็ต้องเป็นกี่ปีอะไรเงี้ย ก็จะมีคุณสมบัติอยู่2-3 ข้อ เพื่อจะไปสมัครสอบ คือถ้าไม่มีคุณสมบัติก็สมัครสอบไม่ได้ แต่มีคุณสมบัติแล้วไปสมัครสอบ ก็ต้องแข่งขันกันอีกนะครับ สำหรับผู้พิพากษาเราก็เรียกว่าผู้ช่วยผู้พิพากษา นะครับถ้าสอบได้ก็เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษา แล้วก็ไปอบรมตามหลักเกณฑ์เขานะครับ ผ่านการอบรมแล้วก็ถึงจะได้ โปรดเกล้าเป็นผู้พิพากษานะครับอันนี้ก็เป็น ช่องทางที่เราเรียนนิติศาสตร์ หรืออีกช่องทางหนึ่งที่อาจารย์บรรยายมาส่วนมากก็บางอาจจะมีเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็อาจไปใช้ในการปรับวุฒิ ให้ดีขึ้น รับราชการอยู่แล้วก็ไปปรับวุฒิให้สูงขึ้น หรือบางท่านก็บอกโอ้ตอนนี้ตำแหน่งมันเกินกว่าวุฒิอยู่แล้ว มาศึกษาเพื่อจะประดับความรู้ เพราะการเรียนกฎหมายรู้กฎหมายมันก็ดีกว่าไม่รู้นะครับ อันนั้นก็เบื้องต้น แต่เราก็คงจะต้องพูด กันอีกเรื่อยๆนะครับ สรุปแล้ววิแพ่งเนี่ย มาตรา1ถึงมาตรา83นะแล้วก็เว้นวรรคไปเป็น มาตรา131ถึง209นะครับอันนี้ก็เป็น วิแพ่ง1ส่วนวิแพ่ง2ก็เป็นอุทธรณ์ฎีกาอะไรก็ว่าไปบังคับคดีอันนั้นก็อีก ผ่านอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปว่ากัน นะครับ ทีนี้ <coughs> ก่อนอื่นเราคงต้องพูดถึงว่า กฎหมายเนี่ยมันจะมี เขาเรียกกฎหมายสาระบัญญัติ พวกประมวลแพ่งนะ สาระบัญญัติ ซื้อขายแลกเปลี่ยนให้ครอบครัวมรดก นิติกรรมสัญญาค้ำประกันจำนองจำนำอันนี้ก็เรียก กฎหมายสาระบัญญัติ นะครับอันนี้นักศึกษาต้องเข้าใจก่อน นะสรุปง่ายๆประมวลแพ่งพาณิชย์ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เขาเรียกกฎหมายสาระบัญญัติ แต่ถ้าเป็นกฎหมายวิธีพิจารณาความ ที่เรากำลังจะศึกษาเทอมนี้ กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ากฎหมายวิธีสบัญญัติ นะครับอันนี้ก็เอาเห็น ข้อแตกต่างของคำว่ากฎหมายสาระบัญญัติ กับกฎหมาย วิธีสบัญญัติสบัญญัติก็เหมือนกับวิธีการทำงานนะครับง่ายๆเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำงานของศาล ศาลทำงานอะไรยังไงบ้าง เกี่ยวกับถ้าวิอาญาก็เกี่ยวกับการทำงานของศาลของอัยการของตำรวจ วิธีปฏิบัติต้องทำยังไงบ้างเนี่ยก็เรียก กฎหมายวิธีสบัญญัตินะครับ อันนี้ก็เอาแบบ สรุปเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะ แต่ถ้าเป็นคำอธิบายก็จะ อาจจะพูดได้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะคำบรรยายละนะครับ คือที่อาจารย์จะบรรยายนี่ก็เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆส่วนรายละเอียดก็ต้องไปดูจากคำบรรยายของอาจารย์ที่เมื่อกี้เราที่แนะนำไปแล้ว ตำราของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยก็ ถือว่าชั้นหนึ่งละนะครับไพโรจน์วายุภาพจำไว้ดีๆอดีตประธานศาลฎีกาท่านก็เป็นนักวิชาการเขียนตำราไว้ นานหลายปีนะพิมพ์ไม่รู้กี่ครั้งละ ก็ให้ความหมายของคำว่ากฎหมายสาระบัญญัติ ว่า หมายถึงกฎหมาย ที่บัญญัติถึงสิทธิหน้าที่และความรับผิดของบุคคล สิทธิหน้าที่และความรับผิดของบุคคล เช่นประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ ซึ่งบัญญัติถึงสิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆ ของผู้ที่มีหนี้สินเกี่ยวข้องกันใช่ไหม อันนี้ก็ชัด แล้วอย่างเช่นยืม ยืมค้ำประกันจำนองจำนำเนี่ยก็เป็นเรื่องสิทธิหน้าที่ที่มีหนี้สินเกี่ยวข้อง กับคนสองฝ่ายนะครับ โจทก์จำเลย หรือเจ้าหนี้ลูกหนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นบัญญัติรายละเอียดต่างๆอยู่ใน ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ เรียกว่ากฎหมายสารบัญญัติ หรืออีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นกฎหมายสารบัญญัติ ก็อย่างเช่นความรับผิดของบุคคลในทางอาญา ที่จะต้องรับผิดทางอาญา ใช่ไหม คือจะไปกระทำความผิดทางอาญามันก็ต้องมีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าทำอย่างนี้ เป็นความผิด แล้วมีโทษขนาดนี้ เขาก็จะเขียนไว้ ลักทรัพย์ ทำยังไงถึงเรียกว่าลักทรัพย์ แล้วถ้าเกิดเข้าองค์ประกอบลักทรัพย์ก็จะต้องลงโทษเท่านี้เท่านี้ ตั้งแต่โทษต่ำสุดถึงสุดสูงสุด ตั้งแต่ปรับ ตั้งแต่จำคุกตั้งแต่เท่านี้ถึงกี่ปีกี่ปี ก็จะเป็นเรื่องที่ศาลจะไปใช้ดุลพินิจ ในการลงโทษว่า ทำความผิดฐานลักทรัพย์มันร้ายแรงขนาดไหนล่ะ ลักขนมปัง ลักของเล็กๆน้อยๆมันก็ลักทรัพย์ละ แต่โทษจะลงขนาดไหน กลับไปลักรถยนต์ ลักรถจักรยานยนต์ ลัก เงิน ที่อยู่ในบ้านเขาเพชรแก้วแหวนเพชรเงินทองราคาสูงๆก็อาจจะต้องลงโทษหนักขึ้น ฉะนั้นกฎหมายสารบัญญัติ ก็จะกำหนด ว่าการกระทำใดเป็นความผิด ต้องรับโทษตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นะครับนั่นก็กฎหมายสารบัญญัติ ก็อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ ประมวลกฎหมายอาญา นะ หรือสรุปอีกทีก็คือประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ หนี้สินระหว่างกันระหว่างลูกหนี้เจ้าหนี้ต่างๆนะลองไปดูเราก็จะเห็น ทีนี้มากฎหมายวิธีสบัญญัติ เนี่ยที่เรากำลังจะเรียนเทอมนี้ วิธีพิจารณาความแพ่ง วิธีพิจารณาความอาญา ในคำบรรยายก็จะบอกว่า เป็นกฎหมายที่ บัญญัติ ถึง วิธีการ ต่างๆ กฎหมายที่บัญญัติถึงวิธีการต่างๆในอันที่บุคคลทั้งหลายจะพึงปฏิบัติ เพื่อจะได้รับ ความ รับรองคุ้มครอง และบังคับตามในศาล ตามสิทธิหน้าที่ซึ่งมีอยู่ตามกฎหมายสารบัญญัติ ซึ่งเป็นคดีแพ่ง หรือเพื่อนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษซึ่งเป็นคดีอาญา คืออ่านก็โอเคค่อยๆคิดแต่ว่าสรุปที่แบบอาจารย์จะเข้าใจก็คือว่า กฎหมายสบัญญัติเนี่ยที่เราจะเรียนวิแพ่งวิอาญาเนี่ย ก็คือวิธีการว่า ต้องทำอย่างไร ถึงจะได้ บุคคลนั้นถึงจะได้รับ คุ้มครอง สิทธิตามกฎหมายที่กฎหมายสารบัญญัติไว้ อย่างเช่น ในดำกู้เงินใน ขาวไป แล้วในดำไม่ชำระเนี่ย ตามสัญญากู้ ในขาวทำไงถึงจะบังคับให้ในดำชำระเงินที่กู้ยืมไปได้ ก็มาใช้วิธีพิจารณาก็คือต้องมาฟ้องศาล นะจะฟ้องยังไง นะก็อยู่ในวิธีพิจารณา จะฟ้องยังไงจะฟ้องคนที่กู้เงินไปแล้วไม่ชำระยังไง ก็ต้องมาปฏิบัติตามวิแพ่งที่เรากำลัง จะศึกษาต่อไปนี้ เพื่อจะได้ ศาลก็จะได้มีคำพิพากษา ให้เราได้ สิทธิตามที่เรา พึงมี นะ ฉะนั้น ในคำอธิบายถึงบอกว่า กฎหมายสบัญญัติ เป็นกฎหมายที่บัญญัติ ถึงวิธีการต่างๆในอันที่บุคคลทั้งหลายจะพึงปฏิบัติ เพื่อจะได้ รับ ความรับรอง คุ้มครอง และบังคับ ในทางศาลก็คือต้องอาศัยอำนาจศาล ตามสิทธิหน้าที่ที่ตนเองมีอยู่ ใน ที่บัญญัติไว้ในกฎหมายสารบัญญัติ นะเราให้เขากู้ยืมเงินตามเรื่องยืมในประมวลแพ่ง มีหลักฐานลงลายมือชื่อชัดเจน อย่างนี้ แต่ไม่ชำระหนี้ตามกำหนด แล้วเราก็จะบังคับให้เขาชำระหนี้ละ ก็ต้องมาใช้วิแพ่ง ยื่นคำฟ้อง ฟ้องไหนอ่ะฟ้องศาลแขวงศาลจังหวัดอะไรต่างๆตามนี้ ตอนนี้ก็อธิบายต่อไปว่ากฎหมายสบัญญัติ ที่สำคัญก็มีวิธีพิจารณาความแพ่ง วิธีพิจารณาความอาญาที่เราจะศึกษานี่แหละนะครับ วิแพ่งหนึ่งวิแพ่งหนึ่งวิอาญาหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ มีคำอธิบายต่อไปนิดนึงนะฮะนักศึกษาจะได้ อย่างน้อยก็ต้องรู้แล้ววันนี้ ฟัง ครั้งนี้ก็ต้องรู้แล้วกฎหมายสารบัญญัติคืออะไร คือประมวลแพ่งพาณิชย์ แล้วก็กฎหมายอาญาประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งเป็นการ พูดถึงสิทธิหน้าที่ ของลูกหนี้เจ้าหนี้ หรือว่าผู้ที่จะกระทำความผิด บัญญัติไว้ว่าทำยังไงถึงเรียกว่าเป็นความผิด และต้องรับโทษ ระดับไหน นะ แล้วก็มา กฎหมายสบัญญัติ ในนี้ก็อธิบายเรื่องสบัญญัติต่อไปว่า เป็นกฎหมายที่ ว่าด้วยการดำเนินการเพื่อ รับรอง คุ้มครอง และบังคับตาม ซึ่งสิทธิของบุคคล ในอรรถคดีทางแพ่ง ตามกฎหมายแพ่ง โดยการฟ้องร้อง หรือต่อสู้คดีในศาล หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ เมื่อมีผู้ใดมาโต้แย้ง หรือคัดค้านต่อสิทธิของเราที่มีอยู่โดยชอบ หรือเมื่อสิทธิของเรา ถูกผู้ใดทำลายเสียหาย เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ ประโยชน์จากผู้อื่น หรือการที่เราจะขอให้ได้รับความ รับรอง คุ้มครอง และบังคับตามสิทธินั้นๆ ก็จะมีบัญญัติไว้ใน วิแพ่งเช่นเราถูกละเมิด ในประมวลแพ่ง มาตรา 420 เนี่ย ขับรถไปถูกคนมาชน อย่างนี้ เราเสียหายเราก็ต้องมาฟ้องเป็นคดีแพ่ง เรียกค่าเสียหาย เพราะว่าถูกละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ มาตรา 420 หรือว่าที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ว่ายืมเงินไปแล้วไม่ยอมชำระ ก็ต้องฟ้อง โดยใช้กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ทีนี้ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ต้องมีกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายวิธีพิจารณาความยา หรือจะเรียกว่าสบัญญัติเนี่ย ก็เพราะว่า คนเกิดล่วงละเมิดกันเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามสิทธิหน้าที่ที่มีอยู่ ทีนี้จะให้ผู้ที่เขาเสียหายไปบังคับคดีเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้บ้านเมืองก็เกิด ลุกเป็นไฟ นะใคร ยืมเงินเราไปไม่ชำระเราก็ไปเอาทรัพย์ในบ้านเขามาเลยอย่างเงี้ยบอกไอ้เนี่ยฉันมาเอาทรัพย์เธอแล้วเธอเป็นหนี้ฉัน มันก็จะยุ่งกันไปหมด เกิดความโกลาหล นะครับ หรือไอ้นี่ ลักทรัพย์ ฉันก็จะไปเอาทรัพย์บ้านแกบ้างอะไรเงี้ยทำร้ายร่างกายฉันก็จะทำร้ายร่างกายแกบ้าง ตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรเงี้ย บ้านเมืองก็ อยู่กันไม่ได้นะครับ ฉะนั้น การที่มีกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็ดี มีกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็ดีเนี่ย ก็เพื่อว่าเมื่อมีการ ล่วงละเมิด เรื่องสิทธิหน้าที่ หรือทางอาญาก็แล้วแต่ ก็มิให้ผู้เสียหายนั้น ไปใช้กำลังบังคับ มาเป็นของรัฐ ไม่ให้จะไปใช้ กำลังบังคับด้วยตนเองนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดความไม่สงบขึ้นอย่างที่ว่า ก็บังคับว่าให้ทุกคนให้มาที่ศาล นะ ที่เรามักจะเจอคำพูดว่าเจอกันที่ศาลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือให้ไปสู้กันที่ศาลว่าด้วยพยานหลักฐานแล้วก็บังคับคดีไป แต่นี่ถ้าเกิดอย่างคดีแพ่งพอถึงที่สุดแล้วชนะคดีแพ้คดีอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ของรัฐ มาดำเนินการต่อให้ เช่นชนะคดีแล้ว จำเลยก็ยังไม่ยอมชำระ เจ้าหนี้ก็จะไปบังคับเองไม่ได้ก็ต้องไปที่กรมบังคับคดี นะอันนี้คดีแพ่ง ต้องไปที่กรมบังคับคดี ไปหาใครก็ไปหาเจ้าพนักงานก็เรียกว่าเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อให้ไปทำการ ยึดทรัพย์ ของจำเลย เอามาทำอะไร ก็ต้องเอาไปขายทอดตลาด ไม่ใช่ไปยึดทรัพย์แล้วก็เอามาให้เราเลยว่าเอาเนี่ยใช้หนี้ตีใช้หนี้เลยไม่ได้ ไปยึดทรัพย์แล้วก็ต้องนำไปขายทอดตลาดมีคนเข้ามาประมูลแข่งขันกันนะครับ ได้เป็นเงิน ก็เอามาชำระให้กับ เจ้าหนี้ ที่ชนะคดี นะครับแต่ก่อนชำระก็ต้องจ่าย ค่าฤชาธรรมเนียมให้ กรมบังคับคดีเขาก่อนนะฮะตามราชการ เขาก็มีอัตราเขาอยู่นะครับ เป็นค่าฤชาธรรมเนียมของ ค่าใช้จ่ายที่กรมบังคับคดีเขากำหนดไว้ก็ต้องจ่ายไปก่อนจากเงินก้อนนี้ แล้วก็เอามาชำระให้กับเจ้าหนี้ แต่ถ้ายังมีเหลือ ก็คืนให้ ฝ่าย จำเลยฝ่ายที่เป็นเจ้าของทรัพย์นั้นไป ถ้าไม่เหลือก็ไม่ได้นะครับ อันนั้นก็เป็นคดีแพ่ง ก็จะเห็นได้ว่าก็ต้องไปฟ้องศาล สู้คดีกันไปตามวิธีพิจารณาที่กำหนดไว้เนี่ย สืบโจทก์สืบจำเลยศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอะไรก็ว่าไปนะครับก็จะอยู่ในวิแพ่งทั้งหมด พอชนะคดีถึงที่สุดแล้วก็มีเจ้าพนักงานบังคับคดีกรมบังคับคดีเข้ามาเกี่ยวข้อง อำนวยความสะดวกให้เพื่อให้ได้รับเงิน ชำระหนี้ตามคำพิพากษานะมันก็จะมีรายละเอียดมากอีกเยอะแต่นี่พูดให้เห็นเค้าโครงก่อน ทีนี้สำหรับคดีอาญาวิธีพิจารณาความอาญาเหมือนกันนะก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์หรือจะฟ้องคดีเอง ได้ตัวผู้ต้องหามาก็ไปฟ้องศาลเป็นจำเลยศาลก็พิจารณาสืบพยานมีไปอัยการเป็นโจทก์หรือผู้เสียหายเป็นโจทก์ก็แล้วแต่ มีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาล ชั้นต้น ว่าไปจนจบ สมมติเราฟังว่าจำเลยกระทำความผิดแล้ว ต้องจำคุก ก็จะมีหน่วยราชการ เข้ามารับผิดชอบต่อ ก็คือ กรมราชทัณฑ์ นะครับก็จะมารับตัวจำเลยไป ขังไว้ตามกำหนดที่มีคำพิพากษาหรือจะยังไงก็ว่ากันไป นั้นจะเห็นว่าหน่วยราชการก็จะเข้ามาดูแล ตลอดเพื่อไม่ให้ ราษฎรไป ใช้อำนาจกันเองนะครับ นะเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเพราะว่าการถ่ายทอดมันก็จะ ต้องพักเครื่องนิดนึงเดี๋ยวเรามาต่อ